ตอนนี้นะคะน่าจะอยู่ในซูมกับบอลแล้วนะคะขออนุญาตต้อนรับทางผู้บริหารค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบอล
ค่ะพี่ปิยะได้ยินเสียงบอลชัดเจนนะคะ
อ่าได้ยินครับ
โอเคค่ะนะคะอ่ะอันดับแรกค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนว่า ATP30 ของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็ ATP30 นะครับเราเป็นบริษัทให้บริการขนส่งบุคลากรให้กับทางโรงงานอุตสาหกรรมนะครับหรือพูด
หลังเที่ยงแล้วเราเข้าหรือเปล่าไม่รู้ ที่ประชุมประชุมออนไลน์กัน
ค่ะ
ง่ายๆก็คือเรารับส่งพนักงานให้กับทางพวกโรงงานที่อยู่ในโซนภาคตะวันออกนะครับ
เดี๋ยวลองดูสกัดกัน
ค่ะ
ก็มีชลบุรีระยองซึ่งเป็นแหล่งอุตสาหกรรมของประเทศนะครับ
อืมค่ะโอเคพูดถึงผลประกอบการในปีหกสี่หน่อยค่ะเห็นว่าเรามีการเติบโตเพิ่มขึ้นทั้งในแง่ของรายได้แล้วก็กำไรลงปิดตัวเลขที่เท่าไหร่เติบโตเท่าไหร่เติบโตจากอะไรบ้างคะ
ก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราก็มีการเจริญเติบโตด้านรายได้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับก็เราจบที่ตัวเลขประมาณสัก สี่ร้อยเก้าสิบ กว่าล้านก็ถือว่าโตขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่าเรามีลูกค้าใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าลูกค้าใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าใหญ่ๆก็เพิ่มขึ้นมาในช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่นะครับ
ค่ะค่ะ
ในแง่ของผลกำไรก็มีการเจริญเติบโตขึ้นมานะครับประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ค่ะ
ก็กำไรก็โตตามรายได้แต่ว่าในแง่ของ อัตราการทำกำไรเนี่ยอาจจะลดต่ำลงนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าในระหว่างปีเนี่ยเราได้มีการเตรียมการบุคลากรแล้วก็เตรียมรถต่างๆนะครับทำให้มีคือลักษณะธุรกิจของเราเนี่ยจะมาจากรายได้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายในช่วงของการจัดเตรียมแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นรายได้แล้วก็จะมีผลกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะอ่ะทีนี้ในแง่ของทิศทางปีนี้หน่อยค่ะทางผู้บริหารมองธุรกิจเป็นอย่างไรบ้างคะ
ในแง่ของทิศทางปีนี้นะครับก็จะมีปัจจัยเสี่ยงหลักๆอยู่สองเรื่องก็คือในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดซึ่ง
ค่ะ
เรามองว่าก็มีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มีปัจจัยใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาก็เป็นเรื่องของสงครามแล้วก็ราคาน้ำมันนะครับ
อืมค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าดูจากตัวเลขการผลิตตัวเลขการส่งออกเนี่ยเรายังคิดว่าภาคการผลิตของของประเทศเนี่ยยังทำได้ดีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของธุรกิจของเราเนี่ยก็คิดว่าจะมีการเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามี inquiry จากทางลูกค้าเข้ามาในปริมาณที่มากกว่าปกติพอสมควรนะครับ
ค่ะค่ะ
ทำให้เราคิดว่าในในปีนี้เนี่ยเราจะต้องมีการขยาย ฟีดรถที่จะให้บริการลูกค้าเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะเอ่อผู้บริหารค่ะเดี๋ยวบอลขออนุญาตขอให้ขยายความตรงนี้นิดนึงบอกว่าเรามีแนวโน้มที่ลูกค้าจะจะใช้รถเพิ่มขึ้นจะเพิ่มฟีดรถเป็นกลุ่มไหนยังไงบ้างคะตัวไหนที่มีการผลิตเอ่อเยอะขึ้นเยอะมากอะคะ
คือจริงๆยังเป็นลูกค้าในภาคการผลิตกลุ่มเดิมนะครับเพียงแต่ว่าในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าก็ได้มีการประเมินแล้วนะครับว่าผู้ให้บริการเนี่ยควรจะต้องเป็นผู้ให้บริการที่มีศักยภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางก็คือลูกค้าเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนมาเลือกใช้ทาง
ค่ะ
ATP30 มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็โฟกัสไปในกลุ่มของพวกอุตสาหกรรมที่มีความเสี่ยงค่อนข้างน้อยนะครับ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของอุตสาหกรรมพวกปิโตรเคมี
อืม
อุตสาหกรรมพวกโรงไฟฟ้าเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วแผนที่บอกว่าจะเพิ่มฟีดรถในปีนี้เราจะเพิ่มอีกเอ่อกี่เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มรถกี่คันต้องใช้งบลงทุนประมาณเท่าไหร่คะ
เออเราตั้งเป้าไว้ว่าในปีนี้เนี่ยเราจะเพิ่มรถเนี่ยเฉลี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยคันนะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าโดยภาพรวมๆเนี่ยก็จะใช้งบในการลงทุนอยู่ประมาณสักสามร้อยล้านนะครับ
ค่ะ อืมโอเคเอ่อหนึ่งร้อยคันนี่เราจะทยอยในส่วนของการให้บริการใช่ไหมคะหรือว่าจะไปอยู่ใน quarter ไหนมากกว่ากันหรือเปล่าคะ
คงทยอยทยอยกระจายไปตลอดปีนะครับอย่างเช่นใน quarter หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการจัดเตรียมรถเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณสักร่วมๆสามสิบคันแล้วครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะในใน quarter หนึ่งนี้เราเพิ่มเพิ่มไปแล้วกี่คันคะ
เอ่อตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการจัดเตรียมเนี่ยประมาณสักสามสิบคันนะครับ
อืมค่ะน่าจะเห็นในช่วงไหนตอนนี้เดือนสุดท้ายของ quarter หนึ่งแล้วนะ
ก็ประมาณสักยี่สิบคันเนี่ยเริ่มให้บริการในจริงๆเริ่มให้บริการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงหนึ่งเมษาเนี่ยก็จะมีลูกค้า ใหม่เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
ก็คงจะเริ่มทยอยให้บริการเพิ่มขึ้นครับ
อืมค่ะค่ะอันนี้ไม่ถามไม่ได้เลยราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงเรากังวลไหมคะว่าจะส่งผลต่อเอ่อผลประกอบการใน quarter หนึ่งซึ่งเปิดมาในปีนี้ก็ ราคาสูงมากๆเลยทีเดียว
เอ่อถามว่ากังวลไหมจริงๆแล้วเนี่ยในแผนของเราเนี่ยเราก็มองว่าราคาน้ำมันน่าจะอยู่ในช่วงสามสิบบาทน้ำมันดีเซลนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาก็ยังคงอยู่ในตัวเลขที่ที่เราประมาณการไว้ใน quarter หนึ่งแต่ถ้าเราติดตามดูราคาน้ำมันดิบเนี่ยดูแล้วมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นไปมากกว่านี้
อืม ค่ะ
เรากังวลไปในไตรมาสสองไตรมาสสามมากกว่าครับ
อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้เราจะมีแผนการรับมือยังไงบ้างคะต้องปรับเพิ่มค่าบริการหรือไม่อย่างไรคะ
ในส่วนของค่าบริการเนี่ยลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆซึ่ง ผูกพันกับราคาน้ำมันนะครับเพียงแต่ว่าน้ำมันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะผลักภาระทั้งหมด
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับทางลูกค้าได้ส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นต้นทุนของเราที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
แน่นอนตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องหาวิธีการที่จะควบคุมแล้วก็ใช้น้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพให้มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
ค่ะ อืมอ่ะทีนี้แผนของการขยายพื้นที่ในการให้บริการล่ะคะปีนี้มีไหมเอ่ยจากเดิมที่เราอยู่ใน อี อี ซี ค่อนข้างเยอะเลย
ในปีนี้เนี่ยเราก็มีตั้งใจว่าเราจะขยายบริการในพื้นที่อุตสาหกรรมส่วนภาคอื่นของประเทศซึ่งตอนนี้ที่เรามองนอกจากภาคตะวันออกแล้วเนี่ยก็ยังมีพื้นที่โซนภาคกลางนะครับ
ค่ะค่ะ
ตั้งแต่ปทุมธานีอยุธยาสระบุรีซึ่งเข้าใจว่าในในเอ่อเร็วๆนี้เนี่ยเราก็น่าจะได้มีการเซ็นสัญญากับลูกค้าที่อยู่ในโซนนั้นเพิ่มขึ้นครับ
อืม อืมทำไมเราถึงมีการขยายมาในส่วนของลูกค้าอ่าภาคกลางมากขึ้นนะคะ
คือต้องเรียนว่าในพื้นที่อุตสาหกรรมต่างๆของประเทศนะครับก็จะมี character ในการใช้บริการที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็จะมีการกระจายลักษณะภาคอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้ทรัพย์สินให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อ่าโอเคเอ่อในแง่ของปีนี้เราคาดว่าเราจะมีการรับลูกค้าใหม่เพิ่มเติมอีกกี่รายมูลค่าเท่าไหร่จะเพิ่มเติม backlog ที่มีอยู่เข้ามาเท่าไหร่อย่างไรบ้างคะ
ในแง่ของการเพิ่มลูกค้าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้จำกัดในแง่ของจำนวนรายนะครับแต่เราโฟกัสไปที่จำนวนรถที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
เราก็มองว่ารถน่าจะเพิ่มขึ้นสักประมาณหนึ่งร้อยคันนะครับในระหว่างปีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ประมาณการรายได้เนี่ยน่าจะโตขึ้นมาประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ค่ะอ๋อก็คือโตตามจำนวนฟีดรถที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมค่ะในแง่ของตัวเอ่อธุรกิจอื่นล่ะคะเรามีเรามีแผนมีการที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมไหมคะสำหรับปีนี้
ณปีนี้เนี่ยเราก็จะมีอยู่ หลักๆก็คือหลังจากที่เราได้เริ่มเข้าไปร่วมให้บริหารจัดการในเรื่องของการให้เช่ารถไฟฟ้าแล้วก็ไปบริหารการเดินรถไอตัวมินิบัสไฟฟ้าให้กับทาง บริษัทอรุณพลัสแล้วก็ อี วี มี Plus นะครับก็เห็นว่ามีทิศทางที่ดีนะครับในในโซนลักษณะงานตรงนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ในเรื่องของการบริหารจัดการก็คงจะมีการเพิ่มจำนวนบุคลากรเข้าไปนะครับเพื่อที่จะขยายกิจการในส่วนนั้นส่วนที่สองเนี่ยเราก็โฟกัสไปในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับเราก็อยากจะลองทดลองใช้รถไฟฟ้าที่เป็นลักษณะรถมินิบัสรถบัสดูนะครับตรงนี้ก็เป็นโปรเจกต์ทดลองที่ที่เราคิดว่าน่าจะได้เริ่มในปีนี้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะเบื้องต้นน่าจะเริ่มกี่คันแล้วจะเห็นช่วงไหนคะ
ในแง่ของตัวรถมินิบัสไฟฟ้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ในวิสัยสักประมาณไม่ ไม่เกินสิบคันนะครับในปีนี้ที่ที่น่าจะได้มีการเริ่มทดลองเนื่องจากว่าลูกค้าแต่ละรายก็มีความสนใจแต่ก็เป็นเรื่องของไอ้ตัวมูลค่าที่ที่ยังมีการประเมินกันอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ อืมค่ะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุตินะคะสมมุติว่าทุกอย่างโอเคต้นทุนของเราก็ลดลงอย่างเงี้ยเรามีโอกาสที่จะหันมาใช้รถไฟฟ้าในการให้บริการทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
เอ่อเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าคงยังเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าลักษณะของการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีจุดคุ้มทุนในบางลักษณะของการใช้งานนะครับรถของการใช้รถน้ำมันก็ก็มีความคุ้มค่าในบางลักษณะของการใช้งานเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่ารถไฟฟ้าคงไม่สามารถที่จะมาทดแทนรถน้ำมันได้แบบ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
หน้ามือเป็นหลังมือคงจะทยอยเข้ามาจากยอดพีระมิดนะครับเนื่องจากว่า
อืม ค่ะ
รถไฟฟ้าเนี่ยจะเหมาะสมกับปริมาณลักษณะงานที่กิโลเมตรต่อวันเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะทยอยเข้ามาแชร์ในสัดส่วน
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋ออ่ะแสดงว่าเบื้องต้นอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแบบทันทีทันใดถูกต้องไหมคะ
เอ่อผมว่าภาพรวมของการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยทั้งเป็นภาพรวมของทั้งประเทศด้วยหรือว่าเป็นภาพรวมของภาคธุรกิจด้วยนะ คงไม่สามารถเข้ามาทดแทนเรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทั้งในเรื่องของ infrastructure สถานีชาร์จกำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศเราคงเป็นลักษณะทยอยทยอยเข้ามาทดแทนบ้างในบาง
ค่ะ
segment นะครับ
อ๋ออ่าโอเคค่ะแอบถามนิดนึงตอนนี้ไตรมาสหนึ่งผ่านมาสองเดือนแล้วแนวโน้มตัวธุรกิจแล้วก็ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ เอ ที พี
คิดว่าเป็นไปตามเป้าที่ที่เราคาดหวังไว้
อืมค่ะทุกอย่างยังยังสดใสอยู่ใช่ไหมคะ
ยังสดใสอยู่เพียงแต่ว่าก็มีความเสี่ยงเข้ามาให้เราต้องบริหารจัดการนะครับก็คือในเรื่องของราคาน้ำมันที่ที่ดูจากราคาน้ำมันดิบเนี่ยแต่ยังไม่สะท้อนมาเป็นที่ราคาน้ำมันดีเซลนะครับเพราะว่าภาครัฐก็ได้มีนโยบายที่ที่ช่วยเหลืออยู่ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่เราก็กำลังติดตามดูอยู่ว่าพัฒนาการของราคาน้ำมันดิบเนี่ยจะจะเป็นช่วงสั้นหรือช่วงยาวหรือเป็นลักษณะยังไง
อืม อืมค่ะค่ะถามในเรื่องของการให้บริการรับส่งนักท่องเที่ยวหน่อยค่ะตอนนี้เริ่มกลับมาหรือยังคะเราเริ่มให้บริการแล้วหรือยังคะ
อ๋อยังเลยนะครับยังไม่มีกลับมาในในส่วนตรงนี้แต่เราก็เริ่มเห็นพรรคพวกที่อยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มมีการขยับตัวแล้วก็มีมีการเริ่มออกมาวิ่งบ้างบางส่วนแล้วนะครับแต่ว่าปริมาณเนี่ยยังไม่มากเพียงพอนะครับ
อืม ค่ะค่ะ อืมเราก็เลยเน้นในส่วนของการให้บริการของตัวกลุ่มลูกค้าเดิมอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องครับ
อืมค่ะโอเคค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหน่อยเห็นว่าเรามีการเตรียมจ่ายปันผลด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับเราก็จะมีการจ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับในตามที่เราจะเสนอผู้ถือหุ้นนะครับก็เราเตรียมที่จะเสนอที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม บาทต่อหุ้นนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอัตราที่ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาครับ
อืมอ่าโอเคก็ยังเอ่อปันผลให้กับนักลงทุนอยู่เนาะ
ครับผม
โอเคค่ะสุดท้ายอยากอะไรอยากฝากอะไรถึงนักลงทุนไหมคะ
ครับก็ในแง่ของทางบริษัท เอ ที พี สามสิบ นะครับเราก็คิดว่าธุรกิจในปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปี ที่ดีปีหนึ่งของทางบริษัทนะครับเนื่องจากว่าในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเราได้มีการบริหารจัดการให้กับลูกค้าเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ลูกค้าก็มีการเรียกใช้ในอัตราที่เพิ่มขึ้นแล้วเราก็มีอัตราการเจริญเติบโตในเรื่องของรายได้เนี่ยเป็นไปตามแผนนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราคงจะต้องเข้าสู่โหมดของการบริหารจัดการต้นทุนเพื่อที่จะสร้างอัตราการทำกำไรซึ่งเราก็คิดว่าเราอยู่ในวิสัยที่น่าจะสามารถจัดการตรงนี้ได้ก็ฝากทางนักลงทุนติดตามข้อมูลนะครับแล้วก็ประเมิน
ค่ะ
มูลค่าหุ้นของบริษัทได้อย่าง ตรงไปตรงมาครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการตะลุมบอล เอ็ม ไอ ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ